ด้วยทางร้านเราแบบ
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เออมันจะเป็นหมูสามชั้นที่แบบรุ่นปู่หนูทำแล้วค่ะ อันนี้คือแบบค่ะ
อ๋อ ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอปอ
น้องโอปอ
แต่หนูไม่เอาไฟลุกแบบย่านะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูหัวโล้น
อ่ะจริงเหรอ <laughs> รู้รู้รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มีกล้องมารอ
กดดันกดดัน
กดดันนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปดูเมนูสุดพิเศษครับบอกเลยว่านี่เป็น
ใช่ค่ะ
signature จริงๆคือใครที่จะทานเนี่ยต้อง อ่า
ต้องจองตัวพี่
ต้องจองตัวมาก่อนต้องจองมาก่อนเพราะปกติเขาไม่ผัดกันเพราะไม่มีใครกินเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับอร่อยครับอร่อยนี่คือพิเศษครับผมขอให้น้องนะครับผัดให้หนึ่งเมนูที่น้องอยากจะทำครับเป็นเมนูที่พิเศษครับสำหรับร้านแดงหัวปลาหม้อไฟตากสินยี่สิบนี่ครับถ้าใครจะทานเมนูนี้บอกเลยว่าต้องบอกล่วงหน้าซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าน้องเขาจะทำอะไรกินเนี่ย
นี่หนูชอบมากอันเนี้ย
น้องจะทำอะไรเนี่ย
เออเป็นข้าวผัดหมูกรอบหนูมาทีไรก็คือจะต้องทำกินเอง
อ๋อ
กินได้คนเดียว
อ๋อกินได้คนเดียวด้วย
ใช่
ถ้าคนอื่นอยากกินจะทำไง
อ่าก็ได้
ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับใครอยากกินเมนูข้าวผัดหมูกรอบของน้อง มาถึงร้านสั่งได้เลย
ครับ
อ่าน้องน้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อโอปอค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอปอ
น้องโอปอใครมาถึงร้านแดงอยากกินฝีมือน้องโอปอก็
ใช่
สั่งได้ครับส่วนรสชาตินั้นต้องมาลองเอง เพราะ ผมดูท่าว่าน่าจะได้ลองแล้วเดี๋ยวผมจะบอก
ดูท่าก็คืออร่อย
อีกทีหนึ่งหรืออาจจะไม่บอกให้ทุกคนมาลองกินเองดีกว่า
ใช
แน่่ นี่ครับ อันนี้คือ
แถมเปลือกได้ไหมอะ
นะแถมเปลือกด้วย คืออันนี้น้องเขาเป็นเมนูที่เขาผัดกินเองประจำนะครับ พอดีจริงๆคืออยากให้น้องลองดูสักหนึ่งเมนูครับให้ลองผัดให้ลองให้เราได้ทานดูครับเป็นเมนูพิเศษจริงๆตอนนี้กลายเป็นไข่คั่วหมูกรอบไปแล้วครับ
พี่อย่าแซวหนู
<laughs> โอ้บูบี้นิดนึงบูบี้นิดนึงอ๋อลงข้าวไปแล้วครับโอเคครับกลายเป็นข้าวผัดแล้วครับหลังจากข้าวลงไปครับ
อย่ากินข้าวเยอะอย่าอ้วน
แซวนะแซวนะ นี่โอ้โห
แล้วก็บี้ข้าว
โอ้โห
อันนี้อาหนู train เมื่อกี้เลย
เอาเทนเมื่อกี้เลย
ใช่ จริงๆ หนูทำไม่เป็น
ไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็ไม่มากินกันหรอกโอ้โห
หลักเล่น
เราเล่นนะเราเล่นนะ
อยู่บ้านก็ทำค่ะพี่
อยู่บ้านก็ทำ
ต้มมาม่า
ต้มมาม่า
ใช่
อันนี้คือเป็นเมนูพิเศษครับที่น้องผัดให้นะครับปกติคือ คือเขาจะนู่นครับเขาผัดกันอยู่ตรงนู้นนะอันนู้นที่ประลัมพิธีนะแต่ตรงนี้คือพิเศษครับเป็น
พิเศษจุดใหม่
เป็นจุดที่สำหรับผัดให้กับเราโดยเฉพาะ <laughs> คือเอาจริงๆว่า อยากรู้ว่าในร้านเนี่ยทุกคนสามารถทำกับข้าวได้หรือเปล่านะมาอยู่ร้านอร่อยขนาดนี้ก็เลยอยากให้พิสูจน์ให้ดูว่า
เป็นคอนเทนต์
เออได้หรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีอยู่ในเมนูไม่มีอยู่ในร้านพิเศษอ่าเป็นพิเศษจริงๆนะถ้าใครอยากจะกินแบบนี้
ใช่ นี่แล้วก็หนูจะใส่แบบบาเต็งด้วย
ต้องต้องบอก
ทางร้านเราแบบ
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เออมันจะเป็นหมูสามชั้นที่แบบรุ่นปู่หนูทำแล้วค่ะ อันนี้คือแบบเป็น signature ใช
อ๋อ มันเป็นซอสเหรอ
่
อ๋อบะเต็ง
ใช่ค่ะ
อันนั้นบ้าเต็งทางนี้
อันนี้โบบะเอ๊ะไม่ใช่
<laughs> แม่
เสร็จแล้วใส่อะไรต่ออ่ะ
น้องน้องตัดมุกพี่ซะแล้วอ่ะพี่จะเล่นต่อนี่จบแล้ว
พี่จะเล่นอะไรอ่ะ
พี่จะบอกว่าอันนี้บ้าเต็งใช่ไหมแต่ตรงนี้รักเต็งนะนี่
อ่ะฮะ คิมิโนโตะ
<laughs> อะไรครับคอนเทนต์ครับทุกคนคอนเทนต์ครับ
นี่พี่ดูมันน่ากินนะเอาดีๆ
ทำไมมันดูน่ากินขนาดนี้
น่ากินเวอร์
ใช่ดูครับ ใครอยาก หน้าตาดีหุ่นดี
ต้องมาร้าน
ต้องกินเมนูนี้จะได้เหมือนกับคนผัดนี่ชมกันซะก่อน
โอ้
เดี๋ยวเขาไล่ออกจากร้าน
น่ากินเวอร์
โอ้โห
แทนเลยค่ะ เอฟทามยังอะลูก
นี่ครับ
นี่ด่านี่
<laughs> เอ๊ะเตรียมไว้แล้วนี่ถ้าไม่เตรียมนี่ฮาเลยนะโดนสกัดดาวรุ่งเลยนะ
อะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยหน้าตาดูไม่แย่นะคะ
เออหมายถึงข้าว
หนู
ไอ้เนี่ย โอเคครับทุกคนดูครับ
อาจจะแบบเก๊กๆกังๆนะคะ
อ่าไม่เป็นไรหรอกเรา
ปกติหนูแบกถังแก๊ส
เราผัดโอ้โหเดี๋ยว ผัดกินเองแต่ถ้าใครอยากทานนี่คือต้องแนะนำ คือต้องขอเป็นพิเศษนะ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าสั่งแล้วต้องกินให้หมด
ใช่กินไม่หมดหนูโกรธ
เออ กินไม่หมดนี่โกรธเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ฝีมือน้องโอปอนะครับนี่ตั้งชื่อหน่อยไหมตั้งชื่อหน่อยไหม ให้ชื่อว่าอะไรดี
ข้าวผัดมั่วซั่วค่ะพี่
ข้าวผัดมั่วซั่ว
ใช่
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยหนึ่งเอาชามลงต่ำนิดนึงหนึ่งสอง เฟิบ เฟิบอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสอง เฟิบ เฟิบ
แล้วก็แพนตอนพี่เขาชิมนะ
คือ คือยังไงคือหลังจากที่ผัดแล้วก็ต้องกินใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาเป็นว่าพี่เป็นหนูทดลองยาเมนูนี้ถ้าหากผ่านก็คือว่าทุกคนสามารถมาลองกันได้
จะมีเมนูนี้ เออ
อ่ะแน่ใจเหรอ <laughs> โอเคโอเคโอเคอ่า
เริ่มอ่ะพี่ชิม
อย่านะ อ่าเอาติดหมูกรอบด้วย ติดไข่ด้วยอ่าทั้งไข่แดงไข่ขาวนี้นะครับทุกคน นี่ดูหน้าคนผัดแล้วก็กินไปด้วยครับคำนี้คำโตๆเข้าไปเลยตรงๆนะครับ
อือหวานเจี๊ยบ
อือหือร้อน
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้ได้ใช้ได้
จริงเหรอ
เฮ้ยไม่ได้โม้
พี่แกงหนู
ไม่ใส่พริกไทยอีกหน่อยนึงอร่อยเลย
อ๋อหนูลืมใช่
นั่นไง
หนูลืมใส่
<laughs> แล้วมาใส่กันตรงเนี้ยนะ
เอาใหม่พี่เอาใหม่คัดคัด อีกรอบหนึ่ง
<laughs> ไม่ทันแล้ว
คัด
อ่ะ คือข้าวผัดมันขาดไม่ได้ไอ้พริกไทย
มะนาวหน่อยไหม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิมแบบนี้ก็ได้ คือถ้านี้อร่อยใส่มะนาวยังไงก็จะอร่อยขึ้นแน่นอน
ร้อนใช่ไหม
อืม สิบให้แปด
ขาดสองคืออะไรพี่
ถ้าถ้าเต็มสิบเดี๋ยวสู้แม่ได้ไง
อ๋อ
ต้องต้องลดให้ก่อน
โอเค
นะ
ได้ค่ะ
สิบเต็มแปด อีกสองปีอาจจะเต็มสิบก็ได้อ่าแต่ที่แน่ๆครับอร่อยมาก
ได้
แปดนี่คืออร่อยมากนะต่อพี่นี่คือกินได้เลยอ่ะ
ใช่ เมนูกันตายค่ะ
นี่